ปัญหาปัจจุบันตอนนี้ผมว่าเรื่องหนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก พอกำลังซื้อมันหายแบบนี้แหละครับ รายได้ไม่เข้าแต่รายจ่ายยังอยู่มันเกิดการติดลบวิธีง่ายที่สุดก็เป็นหนี้ มันง่ายกว่ากันครับ คือพอมันขาดปุ๊บเห็นส่วนต่างกู้ง่าย ก็เลยไปแก้ปัญหาตัวเนี้ยโดยวิธีการกู้ กู้ปุ๊บสุขปั๊บทันที การเป็นหนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นง่าย คนก็เลยเป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูแล้วเนี่ยเคนดูจะเป็นห่วงเรื่องการกู้หนี้ยืมสินเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ปัญหาจริงมีเยอะใช่ไหมครับ
เยอะมาก
เคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอ็ม
ต้อนรับเคนเข้าสู่รายการ TOMORROW นะครับวันนี้ TOMORROW มาคุยกันเรื่องของสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของชีวิตทุกคนก็คือการเงิน
ครับ
แนะนำก่อนว่าเคนเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงิน
ครับ
นะแล้วเราประทับใจมากเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เคนทำเนี่ยมันจะมีแต่แต่เรื่องของแบบประวัติศาสตร์การเงินเรื่องของข่าวสารคือไม่ใช่แค่ personal finance อย่างเดียวด้วย
ครับ
ครับวันนี้ก็จะได้มาคุยกับเคนในเรื่องนี้นะครับเอาเริ่มแรกก่อนเลยปัญหาของการเงินตอนนี้ของคนไทยเนี่ยจากที่เคนได้อยู่ในฝั่งของคนที่แบบได้ฟังปัญหาของผู้คนมาตลอดเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือคำถามคำถามที่ผมได้รับจากคนที่ติดตามเพจแล้วกันนะครับ หลายๆคนจะคิดว่า โอ้โห เป็นเพจ Money Buffalo ต้องมีคนมาถามเรื่องการลงทุน Bitcoin หุ้นอเมริกาแน่เลย จริงๆ ถ้าเกิดจะให้จะให้เปรียบเทียบจริงๆอ่ะ เวลาคนเรามีปัญหาทางด้านการเงินนะครับ ไอ้ปัญหาทางด้านแบบด้านบวกอ่ะ ที่มันเป็นเรื่องลงทุนอะไรเงี้ย มันเปรียบเสมือนกับคนที่แบบว่าสุขภาพดีอยู่แล้ว แล้วการตัดสินใจว่าเออจะไปยิมดีไหม เพื่อออกกำลังกายให้มันสุขภาพดีขึ้น แต่เปรียบเทียบกับคนที่แบบเขามีปัญหาด้านการเงินอย่างหนี้เงี้ยครับคือเขาป่วยแล้ว เก้าในสิบ ที่เข้ามาถามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหนี้ครับ เขาต้องการหาคนช่วยดังนั้นคนกลุ่มนี้ครับเขาจะกล้าถาม กล้าบอกกล้าเล่ามากกว่ากลุ่มคนที่แบบเขามีปัญหาทางแบบเชิงบวกที่เรื่องลงทุนดังนั้นผมว่าปัญหาปัจจุบันตอนนี้ผมว่าเรื่องหนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก แล้วมันก็จะสอดคล้องกับทางประกาศของทางธนาคารแห่งประเทศไทยครับที่ค่อนข้างซีเรียสมากๆกับเรื่องการปล่อยกู้มากขึ้น ถึงกับขั้นมีแบบว่า standard practice ออกมาเลยนะครับว่าเวลาปล่อยกู้เดี๋ยวนี้เวลาเราจะเห็นแบบ แฮชแท็กด้านล่างหรือดอกจันเนี่ยกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเนี่ยก็มาจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็จากตัวเลขที่ออกมาจากทางเครดิตบูโรก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทยใดๆก็ตามเนี่ยมีปัญหาเยอะจริงๆครับคุณเอม
คือภาพจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงอะครับสถานการณ์การเงินของผู้คนเนี่ย
อืม
มันแย่หรือมันดีอย่างไรบ้างอะครับ
ครับ ถ้ามองในเศรษฐกิจจริงๆภาวะการเงินจริงๆอะผมว่าตอนนี้เรียกว่าเศรษฐกิจไม่ดีได้เลยนะครับ แล้วไอ้การไม่ดีครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะไปนึกถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่มันใกล้ที่สุดที่เราเคยผ่านมาอย่างตอนช่วงโควิดเนี่ยถ้าเราสังเกตกันได้คือมันมาตุ้มเดียวล็อกดาวน์สามเดือน เปิดเมืองแล้วล็อกดาวน์อีกหน่อยแล้วก็กลับมาเปิดเลยเนี่ยเหมือนกับพอมันลงเสร็จปุ๊บดีดนิ้วปุ๊บกลับมาได้เลย แต่ครั้งนี้ครับมันเป็นเหมือนกับน้ำซึมบ่อทรายที่ถ้าเกิดจะดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเรียกว่าลงไปต่ำกว่าช่วงโควิดแล้วครับ แล้วมันก็ยังไม่ได้มีสัญญาณว่ามันแบบจะพลิกฟื้นขึ้นมาหรือจะเด้งขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรเลยครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดถามหลาย ๆ ท่านที่โดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วขายแบบ บี ทู ซี หน่อย แบบว่า consumer แบบว่าขายของโดยตรงกับผู้บริโภคโดยตรงอ่ะ ผมว่าเราก็จะเห็นภาพครับว่ากำลังซื้อมันหายไปจริง ๆ หรือว่าแม้กระทั่งกับธุรกิจถ้าใครทำพวก e-commerce เนี่ยก็จะเห็นได้ครับว่ายอดซื้อมันหาย พอกำลังซื้อมันหายแบบนี้แหละครับ พอซึมไปเรื่อยๆ รายได้ไม่เข้า แต่รายจ่ายยังอยู่มันการติดลบวิธีง่ายที่สุดก็เป็นหนี้ คนก็เลยเป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นหนี้ครัวเรือนที่มันเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็เลยในช่วงเวลานี้ครับเราก็เลยจะเห็นว่าคนมีปัญหาเรื่องการเงินเยอะ ธนาคารเองก็เหนื่อย
คุณกอบศักดิ์บอกว่ามันจะแย่ประมาณ
ครับ
สามสี่ ปี ซึ่งปีนี้ดีที่สุด ฟังแบบนี้คือแบบผมว่าหลายคนนี่คือ ถอดใจเลยนะแบบไม่เอาแล้วอ่ะ วางแผนยังไงดีครับหลังจากนี้
โอ้ อดีตที่ผ่านมาทุกครั้งนะครับ จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจได้คนต้องตกงานจำนวนมาก อันนี้ยังไม่มีแบบพายุลูกใหญ่ที่เขาเริ่มปลด ใช้คำว่าระเบิดลูกแรกยังไม่ระเบิดเลยก็ว่าได้ อย่างมากตอนนี้ที่เราเห็นข่าวก็คือไม่ได้จ้างพนักงานเพิ่ม ซึ่งก็จะเป็นปัญหากับกลุ่ม Gen Z ที่เพิ่งเรียนจบ แต่ว่าเรายังไม่เห็นกลุ่มแรงงานเดิมๆที่ทำอยู่เนี่ยโดนปลดออกมาโดนปลดออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมว่าถ้าเราเห็นระเบิดลูกแรก kick off เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเห็นระเบิดลูกต่อไปตามมา ถ้าจะคาดหวังว่าอีก สิบสอง เดือนจะดีขึ้น อาจจะเหมือนที่คุณกอบศักดิ์พูดเลยครับว่ามันอาจจะไม่ได้กลับมาเร็วขนาดนั้น เราอาจจะต้องวางแผนแบบ ไม่ใช่ว่ากู้มาก่อน กู้มาก่อน เป็นหนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอทุกอย่างกลับมาจะกลับมาเหมือนเดิม คือถ้าเกิดถามว่าวางแผนยังไงดีต้องงั้นต้องแบ่งกลุ่มก่อนครับ คือกลุ่มคนที่ยังพอสามารถบริหารจัดการได้ก่อน คือกลุ่มนี้ผมว่าก็ต้องใช้คำว่าเก็บคองอเขานั่นแหละครับ ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีแบบนี้มันอาจจะไม่ช่วงเวลาที่เราจะแบบหุนหันพลันแล่น หรือว่าแบบ take ความเสี่ยงสุดชีวิต มีโปรเจกต์เข้ามามีอะไรเข้ามาลุยลุยมีธุรกิจมาเปิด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 มันอาจจะไม่ใช่จังหวะแบบนั้น มันอาจจะต้องเก็บเรื่องเงินสดสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นหน่อย ผมว่าอาจจะสัก สิบสอง เดือนบวกลบของค่าใช้จ่าย แล้วเรื่องของแผนการลงทุนอะไรก็ต้องรอบคอบมากขึ้น ประเมินมูลค่าใหม่มากขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอาจจะใช้คำว่าแบบตอนนี้ก็มีปัญหาแหละ ดังนั้นแล้วจะคาดหวังในอนาคตนะครับ สมมุติว่าถ้าเขาจะคาดหวังว่าเอออีกหกเดือนอีกสิบสองเดือนน่าจะกลับมาดีขึ้น ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ใดๆก็ตามที่เรารู้สึกว่าเมื่อรายได้กับรายจ่ายมันไม่ balance กัน คือแบบว่าพอเราเห็นแล้วว่าเออรายได้มันสู้รายจ่ายที่เกิดขึ้นไม่ได้ อย่าแก้ปัญหาด้วยการกู้ครับ การกู้นี่เป็นปัญหาที่วิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด แต่มันคือเหมือนการขว้างงูไม่พ้นคอครับ วิธีการจะออกจาก loop หนี้นี้ได้ปัญหาแบบนี้ได้ ผมว่าต้องแก้แบบบูรณาการครับ แก้ทันทีแบบดีดนิ้วแก้ปุ๊บไม่ได้เลย มันอาจจะต้องอย่างใช้เรื่องความรู้ทางด้านการเงิน อาจจะต้องว่ากันเคส by เคสเลยว่าปัญหาหนี้ที่คุณมีมันหนักขนาดไหน รายจ่ายที่คุณมีมันปรับลดได้มากน้อยขนาดไหน เกมแรกก็คือให้รายได้ที่เราหาได้ครับ มันยังอยู่เหนือค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดมันปีนกันเมื่อไหร่เราต้องกู้เพิ่มนะครับ มันจะมีปัญหาที่มันทับซ้อนมา ผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องคุยกันยาวเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ผมว่าอาจจะต้อง หาผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะครับ หน่วยงานทางภาครัฐหลาย ๆ ที่ครับก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน แล้วก็ทางด้านกฎหมายเนี่ยที่พร้อมช่วยเหลืออยู่ให้เรารอดจากวงจรนี้นี้ได้ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยเคนดูจะเป็นห่วงเรื่องการกู้หนี้ยืมสินเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ปัญหาจริงมีเยอะใช่ไหมครับ
เยอะมากเยอะจริงๆครับ แล้วการกู้หนี้ของผมอาจจะ scope ให้คนไทยก่อนแล้วกันนะครับเขามีวิธีการกู้ที่หลาย ๆ ครั้งผมก็บอกเอากันแบบนี้เลยเหรอแบบเยอะมากอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้แหล่งกู้เงินที่ฮิตที่สุดและใช้กันเยอะมากครับพวกแบบพวก Pay Later ต่าง ๆ แล้วเนี่ยคือมันมีกลุ่มแบบผมไปเจอกลุ่มหนึ่งมาเป็นกลุ่ม Facebook เลยนะครับแบบกลุ่มจ่ายค่าไฟ เช่นสมมติว่าวันนี้ผมมีค่าไฟ สองพัน บาท ผมไปโพสต์ลงในกลุ่มเลยครับบอกหาคนจ่ายค่าไฟให้หน่อยบิล สองพัน เดี๋ยวโอนให้ทันที หนึ่งพันหกร้อย ผมโอนเงิน หนึ่งพันหกร้อย ให้มีคนจ่ายบิลให้ผม สองพัน ผมเหมือนได้ประหยัดค่าไฟ สี่ สี่ร้อย บาท ก็คือสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันที
อืม
ที่สมมติคุณเอมมาเป็นคนจ่ายค่าไฟให้ผม
จ่ายให้อ่า
คุณเอมจ่ายค่าไฟเสร็จปุ๊บ ไปผ่อนในพวก Pay Later สาม เดือน
อืม
ก็จะจ่ายประมาณ เจ็ดร้อย บาท สาม เดือนครับ เจ็ดร้อย
อ่า
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย สาม เดือน ในแง่ของคนที่จ่ายให้ได้สภาพคล่องทันที หนึ่งพันหกร้อย ไปใช้
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาก็ทยอยผ่อนอีก สาม เดือนมันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แบบนี้ ผมแบบ ฮะ เอากันแบบนี้เลยเหรอ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งวิธีการแบบนี้มันก็ to be fair คุยกันอ่ะก็ดีกว่าไปกู้นอกระบบ ดอกเบี้ยมันยังไม่ได้รุนแรงแล้วก็โหดร้ายขนาดนั้น แต่ว่าผมเจออีกเคสหนึ่งที่ประทับใจเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเอาความรู้ทางด้านการเงินมาใช้ที่แต่ไม่ได้บอกทุกท่านทำนะครับ คือผมไปเจอเคสเคสหนึ่งคือเขามาขอคำปรึกษา แล้วผมก็เห็นแบบเอ้ยงบการเงินมันไม่ได้มีสินเชื่อรถยนต์ในในในงบของเขานี่ รถมอไซค์เนี่ยเอาเงินตรงไหนซื้อนะ เขาบอกอ๋ออยู่ในบัตรเครดิตพี่ เขาบอกว่าเขาซื้อมอไซค์ด้วยการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ผมฟังแบบนี้ฮะเอาบัตรเครดิตรูดซื้อมอไซค์ได้เหรอเดี๋ยวนี้ ไม่มีที่ไหนให้แน่นอนครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ คือเขาเอาบัตรเครดิตครับไปรูดซื้อ iPhone สิบหก Pro Max สีทองผมจำได้เลย ผมจองได้ผมไปรูดซื้อปั๊บ แล้วผมก็ไปขายตู้ที่มาบุญครอง ได้กำไร ห้าร้อย ได้เงินสดมา เอาเงินสดไปซื้อมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วเขาก็ไปผ่อนชำระเหมือนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับการซื้อมอเตอร์ไซค์ผมแบบ เออว่ะ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้รถ ซื้อได้เงินสดด้วย แล้วก็ผ่อนบัตรเครดิตมันสบายๆอยู่แล้ว ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมแบบ อืม ก็ดีเหมือนกันเนี่ย มันก็จะเป็นตัวอย่างว่าบางทีที่เราพอเรามีความรู้ทางด้านการเงินมากขึ้น ถ้าเราคิดในทางที่ดีในการ มันก็จะมีแบบมุมแง่มุมเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดหลายๆครั้งถ้าเราแบบว่าใช้มันผิดประเภทนะครับ มันก็จะกลายเป็นการกดบัตรหนึ่งโปะบัตรสองไปบัตรสามไปบัตรสี่ไปบัตรห้ามันเลยเกิดข่าวหลายทีเลยครับว่าคนเงินเดือน สองหมื่นรูดหลายแสนได้เนี่ย มันเกิดจากแบบนี้เลยครับคุณเอม
มันคล้ายๆกับเวลาที่แบบใช้บัตรเครดิตเยอะๆแล้วก็ได้แลกไมล์แลกพวกนี้เนาะแต่ก็ไม่ได้เชียร์ให้ทุกคนเนี่ยต้องไปอยู่ในจุดนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อยากให้มีสุขภาพการเงินที่ไม่ได้ต้องไปขนาดนั้นมากกว่ามีเคสไหนอีกไหมครับหรือว่าสิ่งที่แบบเคนได้ประสบพบเห็นมาแล้วมันแบบเฮ้ยพี่ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีอย่างนี้ด้วยแบบ
ใช่ครับ อืมน่าจะเป็นครอบครัวน้องคนหนึ่งที่ที่ผมเจอแล้วกันครับ เป็นเป็นน้องที่ผมเจอตอนช่วงที่ผมทำเพจใหม่ๆ ผมบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะวางแผนการเงินให้วันละคนตลอด สามสิบ วันแล้วจะร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวผมแบบโอนทำบุญหมดเลยนะครับ พอดีช่วงนั้นก็จะได้ไปเจอเคสน้องคนหนึ่งมาครับเขาเขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีแค่เขากับแม่เขาสองคนแค่นี้ พอเขาทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยครับเขาจะโอนให้แม่หมดเลย แล้วเดี๋ยวแม่เขาก็จะเหมือนแบบให้เงินกลับมาใช้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แล้วก็อยู่กันสองคนแม่ลูกเนี่ยครับแต่ว่ามันมันไปถึง จุดทางแยกจุดหนึ่งครับคือเหมือนกับคุณแม่ติดพนัน เหมือนกับเงินที่เขาส่งให้ทุกครั้งกลายเป็นว่าไปขัดดอกหนี้นอกระบบหมดเลย ซึ่งมันก็ดูแบบมืดมนมากเลยครับ แต่ผมก็แนะนำไปอย่างหนึ่งในช่วงเวลานั้นก็บอกว่าเฮ้ยลองกลับไปเปิดใจคุยกับแม่ดีๆนะ เพราะว่ามันจะยิ่งหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่รีบแก้มันเพราะอย่างที่เรารู้ว่าหนี้นอกระบบนี่คือวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดือนหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งนี่คือแบบเกือบ สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นมันควรรีบแก้ให้ดีที่สุดบังเอิญโชคดีครับพ่อแม่ลูกคู่นี้อาจจะแบบมีความเข้าใจตรงกันแล้วก็เห็นปัญหาร่วมกันจริงๆครับสุดท้ายแล้วยอมขายที่ผืนนั้นนะครับเพื่อจบปัญหาหนี้ตัวเองแล้วก็ย้ายมาอยู่กับลูกที่กรุงเทพผมผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัวหลายๆครั้งเป็นปัญหาที่ใหญ่ปัญหามันเกิดจากการที่คนในครอบครัวครับมีภาพของการเงินที่มันไม่ตรงกันผมเลยรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะให้การเงินครอบครัวมันโตไปได้ครับแล้วมันจะแข็งแรงมากเลยก็คือการจูนความเข้าใจที่ตรงกันเปิดใจคุยอย่างจริงๆครับมันปัญหาการเงินในครอบครัวจะไม่เกิดเลยปัญหานี้ผมว่าผู้ใหญ่บางคนสามสิบ สี่สิบ บางคนก็ยังพูดไม่พูดไม่ออกเลยครับ ครับ
ก่อนที่จะเริ่มสัมภาษณ์เนี่ยได้คุยกับเคนนอกรอบ
ครับ
Amazing มากเคนเนี่ยทำ Money Buffalo มาเป็น สิบ ปีแล้ว
ปีที่สิบเอ็ดแล้วครับ
ปีที่ สิบเอ็ด
ใช่ครับ
และสิ่งที่ Amazing กว่านั้นคือเคนบอกว่าทำฟรีเนี่ยหลายปีเลย
อืมประมาณสี่ปีครับ
อืม เล่าให้ฟังหน่อยประวัติการเริ่มต้นของ
ครับ
Money Buffalo แล้วก็ช่วงเว้ลาที่แบบทำ
โอ
สี่ ปีโดยที่เรียกว่าทำฟรีเนี่ย
ครับ ตอนที่ผมเรียนจบเนี่ยผมไปเริ่มทำธุรกิจของตัวเองเลยผมไม่ได้เข้าไปเป็นพนักงานประจำแต่ว่าก็ด้วยเด็กทำธุรกิจอะครับมันก็จะงูงูปลาปลาจับแพะชนแกะนู่นนั่นไปสุดท้ายก็จบด้วยการที่มันอาจใช้คำว่าเจ๊งก็ได้แต่ไม่ได้ขาดทุนหนักนะครับก็คือสามารถเซ้งกิจการต่อได้ให้กับคนอื่นดูแลแทนแล้วผมก็เข้ามาอยู่ในโหมดของงานประจำแต่ว่าผมคิดเสมอครับว่าถ้าผมอยากเป็นคนหนึ่งที่ success เรื่องการเงินอะมันทำงานประจำยังไงก็ไม่ตอบโจทย์ผมแน่ๆพอดีเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำอยู่ในอุตสาหกรรมการเงินนี่แหละทำไปสอบใบอนุญาตทำทุกอย่างได้ ซี เอฟ ซี เอฟ พี ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มานั่งวิเคราะห์ตัวเองอีกว่าแล้วคนแบบผมเนี่ยถ้าเกิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมมีอะไรที่มันได้เปรียบชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้างวะ แน่นอนทุนไม่มีแน่นอนสิ่งที่มีก็คืออ่ะใบ cert การเงินต่างๆเป็นคนที่คุยกับลูกค้าผมอาจจะพูดอะไรที่มันรู้เรื่องกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยผมก็เลยลองมานั่งจับเทรนด์ต่างๆตอนในช่วงนั้นประมาณปี สองพันสิบสี่ เนี่ยต่อปีที่ผมตั้งเพจเลยคือถ้าเกิดเรามองว่าเพจเนี่ยมันเป็นเหมือนช่องโทรทัศน์สักช่องหนึ่งเมื่อก่อนถ้าเกิดเปรียบเทียบโฆษณาง่ายสุดก็คงเป็นช่องโทรทัศน์ที่มันมีโฆษณาคั่นรายการเนี่ยผมว่าเฮ้ยการตั้งเพจแล้วถ้าเกิดพอมีคนติดตามเราเยอะๆมีคนอยากจะมาโฆษณาบนเพจเราเนี่ยมันก็น่าจะดีเหมือนกันบวกกับผมมีความรู้ทางด้านการเงินอยู่แล้วเป็น ซี เอฟ พี อยู่แล้วเข้าใจเรื่องวางแผนการเงินอยู่แล้วก็เลยตั้งเพจที่ชื่อแบบ Money Buffalo ขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับแล้วก็สัญญากับตัวเองว่าจะทำวันละบทความวันละโพสต์เนี่ยไปเรื่อยๆทุกๆวันเราไปเจอเคสอะไรมาเราวางแผนอะไรมาหรือไปเรียนอะไรมาแล้วมันดูเป็นสาระมากพอที่จะแชร์กับลูกเพจเนี่ยก็จะมาทำวันละโพสต์ประมาณสามปีกว่าเกือบสี่ปีครับกว่าจะมีแบบโฆษณาแบบที่มันจับต้องได้แล้วกันวีละตัวบ้างสองตัวบ้างสามตัวบ้างเรื่อยๆมันก็จะลากมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ลากยาวมา เจ็ดแปด ปีแล้วคุณเอม
แก่นจริงๆของของความรักหรือว่าความชอบในเรื่องของการเงินของเคนคือเรื่องอะไรอะครับ
อ่าจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ผม ทำธุรกิจแรกอะครับ ผมกู้เงินญาติผมมา มาทำนะครับ พอกู้เงินมาทำปุ๊บ จบกิจการแบบเซ้งได้ คืนเงินได้บางส่วนมันยังเป็นหนี้อยู่ ผมก็ต้องทำงานประจำเพื่อคืนหนี้เขานั่นแหละครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้เลยก็คือ Financial Literacy พวกนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันช่วยทำให้ปลดหนี้ได้เร็วง่ายขึ้นเร็วขึ้น ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนส่วนใหญ่รู้แบบสิ่งที่ผมรู้ แล้วมันสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เหมือนกันผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
อย่างหนึ่งที่เคนโดดเด่นมากก็คือว่ามีการพูดถึงข่าวสาร
ครับ ครับ
ใช้คำว่าปัญหาเชิงโครงสร้างก็ได้ เพราะว่าปกติส่วนมากถ้าพูดถึงการเงินเนี่ยจะเป็น personal finance มากกว่า
อืม ครับ
ลงทุนอันนั้นอันนี้คุณได้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้ แต่นี้มันจะมีการเรื่องแบบเรียกว่าจิกกัด
อืม ครับ
แล้วก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยด้วย
ครับ
จุดเริ่มต้นคืออะไรฮะ
จริง ๆ ในฐานะ Content Creator อะจุดจุดเริ่มต้นมันคือ engage นั่นแหละครับ คือผมรู้สึกว่าพอในช่วงเริ่มต้นอ่ะพอทำคอนเทนต์สไตล์มันมันมีหลายเรื่องที่กระแทกเข้ามา แล้วมันก็อยู่ในข่าว แล้วบางทีผมรู้สึกว่าก็เห็นกันอยู่ทนโท่ป่ะวะทำไมไม่มีใครกล้าพูด ก็เลยลองพูด พูดแล้ว engage มันดีครับ มันเป็น fact นะครับ สิ่งที่ผมพูดคือ fact ทั้งหมดไม่ได้มี opinion มาก ผมแค่ร้อยเหตุการณ์ให้ดูว่าไอ้ fact เนี่ยครับมันมาด้วยยังไงมาด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งพอผมค่อยๆร้อยเรียงให้คนก็จะเริ่มเห็นด้วยแล้วก็คอยตามว่าเออมันมีสิ่งนี้อยู่ในสังคมนะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันคาบลูกคาบดอกนิดนึงนะครับ คือมันก็ต้องระวังในการพูดมาก ผมผมชอบคำหนึ่งผมเคยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของผมไม่แน่ใจว่าใครพูดครับ เขาบอกว่าคุณภาพของประเทศมันขึ้นอยู่กับคุณภาพประชาชน แล้วคุณภาพของประชาชนนะครับ มันก็จะสะท้อนผ่านนักการเมืองและสื่อ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนให้แบบสังคมมันดีมากขึ้นนะครับ การที่สื่อเริ่มกล้าพูดในเรื่องบางประเด็น ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดประชาชนแบบเราตื่นเรื่องเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆครับ เราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาสังคมให้คอร์รัปชันน้อยลง นักการเมืองดีขึ้น สังคมดีขึ้น สื่อต่างๆดีขึ้นได้
ขอสักเคสสองเคสได้ไหมที่เคนทำมาแล้วรู้สึกว่าเออพี่
อืม
เออมันมันสะท้อนความเป็นเมืองไทยมากๆเลยนะ
โอเค ไม่ไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับ คือคุณเอ็มได้ซื้อ แอล ที เอฟ ไหมฮะ
ได้ซื้อครับ
อ่า นั่นแหละครับ แล้วพอเอิญปีนี้มันเป็นปีที่ แอล ที เอฟ ทุกกองไม่ว่าคุณจะซื้อมาเมื่อปีไหนมันครบอายุขายได้ แล้วช่วงต้นปีอ่ะพอดีผมมีลูกค้าที่วางแผนการเงินด้วย ผมก็มานั่งคิดสถานทั้งหมดแล้ว solution เดียวที่ผมสามารถให้กับทุกคนได้ครับ คือขาย แอล ที เอฟ ทิ้งทุกกรณีครับ ไม่ว่าคุณจะติดดอยอยู่หรือเปล่า คุณเห็นหุ้นไทยเป็นบวกหรือเปล่า ไม่ว่ากองคุณจะดีแค่ไหน สิ่งที่ผมจะแนะนำคุณได้คือขายทุกกรณีครับ ด้วยผมก็ไล่เหตุผลแล้วหนึ่งเพราะอะไรสองเพราะอะไรสามเพราะอะไรสี่เพราะอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณควรขาย และ allocate เงินไปที่อื่นซะ นี่คือสิ่งที่ผมพูดนะครับ โทรศัพท์ไม่เลยครับ
อือฮึ
มาทั้งเมล มาทั้งผ่านเอเจนซี่ มาทั้งผ่านรุ่นพี่ที่ผมรู้จัก มาทั้งสายตรง บอกว่าแบบเฮ้ย คุณพูดแบบนี้มันไม่ถูก business ผมเสียนะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเอาแบบ to be fair คุยกันก็คือบลบลจต่างๆ ที่ขายกองทุนอะไรเหล่านี้ครับ คือเขาก็จะต้องกินค่าธรรมเนียมเราทุกๆ ปี ซึ่งที่ทุกคนเห็น แอล ที เอฟ มันขาดทุนมากๆ บางทีไม่ได้เป็นเพราะว่ากองมันไม่ดีนะครับ แต่มันโดนค่าธรรมเนียมไปยาว เจ็ดแปด ปี ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์หายไป สิบเปอร์เซ็นต์เห็นเห็นดังนั้นถ้าตัดเรื่องค่าธรรมเนียมออกบวกกับภาษีที่เราได้ลดอ่ะจริงๆ เราไม่ได้ขาดทุนขนาดแบบลบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบที่เราเห็น แต่เพราะว่ามันโดนค่าธรรมเนียมไงครับ พอมันเป็นแบบนี้ผมก็เลยโดนตำหนิกลับมา เอาจริงผมไม่ได้พูดช่องเดียวด้วยนะครับ มีหลายช่องพูด แบบนี้เลย แต่ช่องผมนั่นมีคนดูเยอะสุดมั้งครับ แต่แค่แบบพอมันมีคนขายปุ๊บเขาก็จะมาผูกกับคลิปผมว่านี่ไงเพราะคุณเพราะไอเคนมันพูดคนเลยขายกันไปแบบ สองสามพันล้านผมแบบเฮ้ยผมไม่ได้แบบ influ ขนาดนั้น แต่ผมก็บอกเขาไปนะครับว่าก็ถ้ามันเป็นเรื่องจริงถูกไหมครับเขาบอกไม่จริง สิ่งที่คุณเคนพูดมันผิด ผมก็มีกองดีๆ ผมก็บอกว่างั้นคุณทำโพสต์สิทำโพสต์ที่มันที่มันดีสิถ้ามันถูกจริงใช่เดี๋ยวผมกดแชร์ให้ ถ้าผมแชร์ผมว่ามีคนเห็นอีกเยอะแน่นอน ถ้าเกิดคุณคุณเอมติดตามเรื่องการลงทุนหน่อยก็จะรู้ว่ากองทุนมี สอง แบบ กองทุน active อีกกองหนึ่ง passive active คือพยายามเอาชนะตลาดและเก็บค่าธรรมเนียมสูงหน่อย กับกองทุน passive ที่ลอกเลียนเหมือนตลาดเลย แต่ว่าเก็บค่าธรรมเนียมต่ำเขาบอกว่า top performance ของกองเขาอะคือกอง passive ครับ ผมก็โอเคเท่านั้นเลยครับ ผมรู้สึกอันเนี้ยคือคือเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าบางทีเขาอยู่บนแบบหอคอยงาช้าง แล้วก็แบบมีเงินหลายหมื่นล้านอยู่ในกองกิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นค่าธรรมเนียมกลับเข้ามา สุดท้ายแล้วคนที่เสียประโยชน์ก็คือผู้บริโภคแบบเรา
ความจริงเคส แอล ที เอฟ เนี่ยเป็นเคสคลาสสิกมาก เพราะว่าเราเป็น gen ที่แบบซื้อ แอล ที เอฟ
แน่นอนแน่นอนครับ
เต็มๆ
แล้วตอนนั้นก่อนที่ก่อนที่ แอล ที เอฟ ออกคือหุ้นมันขาขึ้นมาก ซื้อแบบพันสี่พันห้าไปพันเจ็ดพันแปดกำไรแล้วจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยถูกไหมครับ ซึ่งตอนนั้นผมเชื่อว่าทุกคนก็ติดดอย แอล ที เอฟ หมดนะคนทำงานไม่อยากจ่ายภาษีอยากจ่ายน้อยลง แอล ที เอฟ ก็คือทางออกนั่นแหละครับผมว่าผมว่าเจ็บปวดกับเรื่องนี้ทุกคน
เวลาเคนพูดเรื่องที่มันแบบเป็นเรื่อง hard hard เรื่องโครงสร้างเนี่ย
ครับ
มันกระทบกับงานขาย มันกระทบกับลูกค้าไหมครับ
อืมส่วนตัวผมคิดว่าไม่คิดแอบคิดเองนะครับว่าไม่เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดค่อนข้างเป็น fact พอสมควร ดังนั้นถ้าผมพูด fact แล้วถ้าลูกค้าเกิดจะไม่ชอบผมว่าอันนี้ก็สุดปัญญาเหมือนกัน เพราะว่าในในแง่หนึ่งผมรู้สึกว่าในฐานะที่เป็น creator ครับอันแน่นอนมันจะมีบางประเด็นที่ไปแตะแล้วเขาอาจจะไม่เอาเลย แต่ว่าผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเข้าไปแตะมันไม่ได้เป็นผลเสียกับใคร มันคือ fact ที่มันวางอยู่แล้วอะแต่แค่ไม่มีคนกล้าพูดถึงครับผมก็แค่หยิบมันมันปัดฝุ่นแต่งให้มันสวยงามหน่อยแล้วขึ้นเอามาพูดกันว่า คิดว่าเรื่องนี้แปลกไหมแล้วมันแปลกเพราะอะไร เราไปหาคำตอบกัน
เห็นเคนมีเรื่องหนึ่งที่พูดถึงก็คือว่าเรื่องของจิตวิทยาสมองมนุษย์
ครับ
Psychology of Money
ครับ
มีอะไรที่แบบได้เรียนรู้แล้วก็เออมันเป็นจริงบ้างครับ
อืมพอดีไปเรียนไปเรียนเรื่องจิตวิทยาองค์กรกับอาจารย์คนหนึ่งแบบว่าเรื่องวิธีการบริหารทีม วิธีเราจะเป็นเจ้านายคนแล้วบริหารคนภายใต้องค์กรได้ดีต้องเข้าใจมนุษย์ ส่วนหนึ่งของความเข้าใจมนุษย์อะครับมันเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเรียนรู้เรื่องสมอง แล้วบังเอิญไปเรียนมาเรื่องหนึ่งครับแล้วผมชอบแล้วผมรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้สินะ ว่าทำไมคนเราถึงมีปัญหาเรื่องของการเงิน หลาย ๆ ครั้งที่เราเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะสมองนะมันเป็นเพราะสัญชาตญาณตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันสมองเราถูกวิวัฒนาการมาแบบนั้น อย่างเช่น เราพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพสักเรื่องหนึ่งครับผมว่าเรื่องหนึ่งที่เรามักจะคุยกันก็คือเรื่องลดความอ้วน โอ้โห เป็นเรื่องที่challenge ทุกวันนี้ก็ยังลดไม่ลงนะทั้งๆที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าน้ำหนักเยอะไขมันเยอะ ไม่ดีหรอกโรคเยอะนอนไม่หลับ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ตอนปัจจุบันตอนนี้ปัญหาเรื่องโรคอ้วนนี่คือยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ เหตุผลหนึ่งเป็นเพราะสมองแหละครับคุณเอมสองส่วนหลักที่เราจะคุยกันเรื่องนี้ครับก็คืออันนึงคือไฮโปทาลามัสผมว่าชื่อนี้ทุกคนคุ้นหู อีกตัวหนึ่งคือ prefrontal cortex สองตัวนี้ทำงานต่างกันชัดเจนครับไฮโปทาลามัสเนี่ยเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ เอาตัวรอดเลยนะครับ ส่วน prefrontal cortex เนี่ยจะเป็นส่วนของที่เรียกว่าวางแผนบริหารจัดการระยะยาวหน่อย ทีนี้ครับ ถ้าเกิดสมองของคนเราเนี่ยไม่ได้ถูก train มาอย่างต่อเนื่องและรู้ทันนะครับ เสร็จไฮโปทาลามัสหมด เหมือนกันครับ หิว หยิบของเข้าปาก ของอร่อย หิว กิน ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยแบบตั้งใจจะลดความอ้วน แต่พอแบบหิวมากๆ บุฟเฟ่ทุกที พอกินบุฟเฟ่เสร็จไฮโปทาลามัสได้รับการเติมเต็มปุ๊บ กลับมาคิดแล้ว เชี่ยข้าวกะเพราก็อิ่มเหมือนกันนี่หว่า หลายๆครั้งเป็นแบบนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราไม่รู้จักทันไอตัวไฮโปทาลามัสเนี่ยครับ เราจะบริโภคแล้วก็มองผลระยะสั้นก็คืออิ่มมีความสุข happy กินโค้กกินอะไรทุกสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวค่อยพอทุกอย่างมันเติมเต็มปุ๊บค่อยกลับมาคิด แล้วก็จะวน loop นี้ไปเรื่อยๆ เรื่องการเงินก็เหมือนกันครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าเกิดคนคนหนึ่งที่บังเอิญไปเจอประสบปัญหาเรื่องการเงิน แล้วรู้ว่ารายได้กับรายจ่ายมันอยู่อย่างเงี้ยรายจ่ายมันสูงกว่าแน่นอนมันเกิดส่วนต่าง ผมว่าถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆที่สุดมึงก็ลดรายจ่ายลงมาสิให้มันต่ำลงประหยัดตรงนู้นประหยัดนั่นนี่หน่อยให้มันต่ำลงมาถูกไหมครับไม่ครับการเป็นหนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นง่าย ผมนั่งอยู่เฉยๆยังมีคนโทรมาให้ผมกู้แบบวันเว้นวันเลยครับคุณเคนมีเรื่องใช้เงินไหมบัตรกดเงินสดนู่นนี่ไหมสินเชื่อบ้านไหมสินเชื่อบัตรเครดิตไหมมันง่ายกว่ากันครับคือพอมันขาดปุ๊บเห็นส่วนต่างกู้ง่ายก็เลยไปแก้ปัญหาตัวเนี้ยโดยวิธีการกู้กู้ปุ๊บสุขปั๊บทันทีเสร็จไฮโปทาลามัสหมด ในเวลาที่แบบว่าเราอยากได้อะไรมากๆ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะเวลาต้องการอะไรมากๆอ่ะเหตุผลมันน้อยครับ ส่วนใหญ่ก็คือแบบต่อมอารมณ์มันนำอ่ะพอต่อมอารมณ์มันนำเราก็จะถูก control ด้วยไฮโปทาลามัสดังนั้นครับถ้าเรื่องนี้เราจะแบบ reverse กลับมันสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยครับต้องตัดสินใจซื้อในตอนที่ไฮโปทาลามัสไม่ทำงาน วิธีหนึ่งที่ผมใช้บ่อยและแนะนำทุกคนให้ทำเลยครับก็คือการทิ้งมันให้เย็นครับ อย่างเช่นเราอยากได้ของชิ้นนี้มากผ่านปุ๊บอย่าเพิ่งซื้อกลับบ้านไปก่อน อย่าให้เห็นของชิ้นนี้ทิ้งไว้สัก ห้า วัน เจ็ด วันถ้าของชิ้นไม่ได้ราคาแพงมากนะครับ แล้วคิดอย่างรอบคอบ เราต้องการมันจริงหรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับถ้าของชิ้นนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการฟังก์ชันมันไม่ได้ แต่แค่เพราะอารมณ์มันนำเนี่ยสุดท้ายเราจะไม่ค่อยอยากได้ชิ้นนี้เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเป็นของที่ใหญ่มากๆ อย่างเช่น จะดาวน์บ้านจะดาวน์รถซื้อรถเนี่ยครับคิดให้หนักเลยครับเพราะว่าพวกนี้มันมีภาระการเงินที่ตามมาแบบน่าขนลุกเลย ถ้าเกิดใครใครที่เป็นหนี้รถอยู่แล้วแบบซื้อรถโดยที่ความพร้อมทางด้านการเงินไม่ถึงนะครับทรมานสุดๆผมกล้าพูดเลยนะครับดังนั้นถ้าจะซื้อรถเนี่ยผมว่าทิ้ง สาม เดือน หก เดือนเลยครับลองดูว่ามันต้องการจริงๆไหมต้องใช่หรือเปล่า รุ่นนี้ใช่ไหมเงินดาวน์เก็บไว้หรือเปล่าผ่อนได้ไหมอ่าตอนนี้นะน้ำมันเติมได้ไหมอ่ะถ้าเป็นเรื่องรถไฟฟ้านี้อาจจะเป็นชาร์จไฟยังไงพร้อมหรือเปล่าเพราะผมเห็นหลายๆท่านนะครับเอ่ออยู่คอนโดบางทีเป็นคอนโดเก่าแต่แบบ อี วี ราคาลงว่ะ ซื้อได้ ชาร์จแบตยังไง เดี๋ยวไปจอดปั๊มชาร์จเอา ผมบอกเลยว่านี่คือนรกบนดินเลยนะครับ ผ่อนได้ซื้อได้ราคาถูกจริงครับ แต่ไอตอนชาร์จแบตเนี่ยโอ้โห ถ้าไม่ได้วางแผนให้ดี ผมว่านี่เรื่องนี้ก็ดราม่าเหมือนกัน เพราะว่าทุกวันนี้ปั๊มก็แย่งกันถูกไหมครับ ดังนั้นมันมีหลายเคสมากๆครับที่สุดท้ายแล้วเห็น อี วี ถูกซื้อปุ๊บต้องขายทิ้งเพราะว่าไม่สะดวกในการชาร์จ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเข้าใจสมองเราจริงๆสองส่วนนี้มันทำงานยังไงเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาได้หลายเรื่องเลยไม่ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินครับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็อยู่ในสองส่วนนี้เนี่ยนะครับ
อืมครับครับก็เป็น หลักขั้นพื้นฐานที่มา apply กับพฤติกรรมของเรา ซึ่งทำให้เราเข้าใจว่าเออทำไมเราถึง react กับสรรพสิ่งอย่างนี้ด้วย
ครับ
อืมมันมีเรื่องหนึ่งที่เราอยากรู้มานานแล้วคือเราก็ฟังของพี่หนุ่มด้วย
ครับ
พี่หนุ่มชอบพูดว่าคนที่มีปัญหาการเงินมากที่สุดกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ใช่พวกเงินเดือนหมื่นห้าหรือว่าสองหมื่นแต่คือเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
ครับ
รายได้สูงแต่มีปัญหาการเงิน
อืม
อันนี้ฝั่งที่เคนดีลกับเคสต่างๆมาเนี่ยอันนี้จริงมากน้อยแค่ไหนฮะ
จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าส่วนตัวตัวตัวผมเองอะผมคิดว่าจริงบางส่วน มนุษย์เรามันมีความสามารถอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมากครับก็คือการปรับตัว เราเลยอยู่มาถึงทุกวันนี้ เราปรับทุกอย่างเราตั้งแต่เดินสี่ขามาเดินสองขา ปรับวิถีการกิน ปรับสังคม ปรับความเชื่อต่างๆ จนมาถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าใช้ดีคือดี ถ้าใช้แย่ก็แย่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะไปในทางที่แย่ด้วยครับในยุคสมัยนี้ อย่างเช่น เวลาเรารายได้มากขึ้น อย่างเช่นสมมติว่าเราเริ่มต้นรายได้หมื่นห้าสองหมื่นนะครับ แน่นอนว่าในช่วงเริ่มต้นทำงานอ่ะ มันไม่ได้กินกินหรูอยู่สบายได้ทุกมื้อขนาดนั้น แต่พอรายได้เรามากขึ้นสามหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ ผมว่าอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปเลยก็คือ พฤติกรรมการใช้เงินครับ จากเดิมที่แบบกินข้าวข้างทางได้เร็วๆขึ้นมาทำงานอ๋อต้องไปกินห้าง รายได้ก็มันก็จะมีแฝงเข้ามา จากเดิมที่เคยนั่ง บี ที เอส ไปทำงานได้ โอ้รายได้เพิ่มต้องขับรถ อาจจะขับอีโคคาร์พอรายได้มากขึ้นต้องไป D segment หรือถ้าบางคนข้ามไปอีกก็จะเป็นรถยุโรป ข้ามหนักกว่านั้นก็จะเป็นซูเปอร์คาร์เพราะว่าอาจอาจจะเป็นเพราะว่าหลาย ๆ เรื่องมันมันมันผสมกันอย่างลงตัวก็ด้วยครับ อย่างอย่างเช่น ธรรมเนียมของคนไทยก็คือผมคิดว่าเราให้พื้นที่กับคนรวยเยอะกว่าคนคนที่ไม่ค่อยมีเงินแล้วกันนะครับ คนที่รวยมากกว่ามักจะถูกยกขึ้นไปมากกว่าความเป็นจริง แล้วก็ผสมกับโลกโซเชียลที่มัน ที่มันสนับสนุนให้คนอวดกันนะครับ ถ้าเอาจริงๆ คือส่วนใหญ่แล้วคนในโลกโซเชียลก็จะอวดกัน อวดด้วยอวดความสำเร็จอวดนั่นอวดนี่ แล้วเราก็คิดว่าบางทีไอ้คนที่มาอวดมันคือแบบทั้งหมด the whole world ที่เขาเห็น ซึ่งในความเป็นจริง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง มันก็เลยกลายเป็นว่าเราพยายามตามภาพที่เป็นความฝันอันเนี้ยที่เราเห็นทุกคนอยากทำไปเที่ยวญี่ปุ่นไปนู่นไปนั่นไปนี่ พอรายได้มากขึ้นมันเริ่ม achieve ได้ นอกจากว่ามันมีมาจากการใช้จ่ายที่เยอะขึ้นได้ครับ มันยังตามมาด้วยความสามารถในการกู้ที่เยอะขึ้นด้วย ทีเนี้ยพอเวลามันกู้เยอะมากขึ้น ถ้าทุกอย่างมัน on plan ไปอย่างแบบที่เขาคิดอะปัญหาการเงินก็จะไม่เกิดเหมือนกัน เพราะเขาคิดว่าเขาผ่อนได้มันก็จะผ่อนได้ แต่ปัญหาก็คือเขาคิดว่าจะมีรายได้ เจ็ดหมื่นเข้ามา แปดหมื่นเข้ามา แล้วอยู่ดีถ้าเกิดมันตกลง หรือมันหายไปเลยเพราะตกงาน ปัญหามันจะเกิดจากตรงนั้นครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่มีรายได้เยอะมีปัญหาหนี้ที่มันก้อนโตมากกว่า เพราะว่าความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนมันเยอะกว่า เปรียบเทียบกับคนที่รายได้ไม่เยอะครับเขาเขาแทบจะเข้าไม่ถึงแหล่งสินเชื่อเลยก็ว่าได้ หรือว่าใครที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยโอ้โห บัตรเครดิตทำนี่คือเรื่องดราม่านะครับ โอกาสผ่านน้อยมากนะครับ ต่อให้คุณจะเป็นฟรีแลนซ์ขั้นเทพแค่ไหนก็ตาม แบบทั้งปีมีรายได้เข้า สองแสน สามแสน สี่แสน ถ้ามีสักเดือนหนึ่งนะ ไม่มีงานเลย เขาจะมองคุณเป็นคนไม่มีรายได้นะครับ ในแง่เรื่องของแบบในการทำบัตรเครดิต นั้นฟรีแลนซ์เลยเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำบัตรยากมาก แล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนยาก มันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับผมที่ผมเคสที่ผมเจอมา คนที่รายได้เยอะจะมีปัญหาหนี้ก้อนเยอะมาก แต่คนที่รายได้น้อยครับ ก็เลยต้องไปใช้พวก Pay Later แทน เราก็เลยจะเห็นเขาเรียกว่าการใช้ Pay Later ที่แบบครีเอทีฟมาก ผมใช้คำนี้เลยครีเอทีฟสุดๆ มาจากเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับ
ปิดท้ายนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องใช้คำว่าเรื่องทางใจแล้วกัน
ครับ
ความจริงถ้าเกิดแบบในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คำถามปกติก็อาจจะถามว่าเอ๊ะมีคำแนะนำยังไง
ครับ
แต่ว่าคำถามกลับกันบ้างว่าเออมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่มักจะบอกกับผู้คนเพื่อให้เขาแบบเออแบบว่ามีกำลังใจ แล้วก็เออไปจัดการทำงานของเขาต่อครับ
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมครับ เอ่อถ้าเกิดพูดถึงเศรษฐกิจมันก็มีขึ้นมีลงนั่นแหละครับ แล้วถ้าเกิดเราพูดถึงมนุษย์คนหนึ่ง ที่แบบ จะเติบโตมากขึ้นมีความมั่งคั่งที่มันมากขึ้นนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เมื่อเศรษฐกิจมันมีขึ้นมีลงตอนขึ้นทุกคน enjoy แน่นอน แต่ว่าจะวัดว่าใครเป็นแบบของแท้จริง ๆ และสามารถยืนระยะได้ครับมันวัดกันตอนช่วงขาลง ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่สามารถรวยมากขึ้นแบบ สิบ เท่าได้แบบที่ภาษานักลงทุนหรือภาษานักธุรกิจพูดกันคือเปลี่ยนหลัก จากหลักล้านเป็น สิบ ล้านจาก สิบ ล้านเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วต้องเป็นต้องเกิด action ตอนที่ธุรกิจเป็นขาลงเนี่ยแหละครับ ในช่วงเวลานั้นมันจะ คนจะบอกว่าทำอะไรก็ขายยากทำอะไรก็ไม่ขึ้นถูกไหมครับ คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงคือมันมีโอกาสซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ถ้าเราสามารถคว้าโอกาสในช่วงที่มันเป็นขาลงได้ และยืนระยะมีสายป่านที่มากพอ จนมันกลับมาเป็นขาขึ้นได้ผมว่าเราก็เราก็เราก็ enjoy the bull run ได้เหมือนกัน
เป็นคำให้กำลังใจที่ดีครับ
ครับ
อิงกับความเป็นจริงด้วยไม่ได้การให้กำลังใจแบบว่าฟุ้งเฟ้อไปนะครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณเคนมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณเอ็มครับ ขอบคุณครับ